ไป ไปไปไป ไปกดตะกร้ากดตะกร้า กดตะกร้าแล้วหนึ่งพันท่านกดตะกร้าแล้ว อุดหนุนกันหน่อย ให้มันได้สักหนึ่งร้อยบ้านสิ ให้มันได้สักหนึ่งร้อยบ้าน ให้มันได้สักหนึ่งร้อยบ้านได้ไหมจ๊ะทุกคนจ๋า หนึ่งร้อยบ้านได้ไหมจ๊ะ ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยคนละบ้านสองบ้านคนละบ้านสองบ้านหนึ่งพันหนึ่งร้อยท่านเออเจ็ดสิบแปดแล้วเนี่ย ดุปุ๊บเงียบปั๊บเขาคุยรู้เรื่องปุ้ยมาหาแม่มาดุไปงั้นแหละแต่ต้องดุเวลาเขาชอบเห่าเสียงดังห่วงบ้านมาหาแม่แล้ว ปุ้ย มานี่เร็วๆมาอุ้ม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 แกะแล้วกินได้เลยมาหาแม่โอ้ใครดุแม่เหรอมาตรงนี้ มาตรงนี้เลยเร็วๆเมื่อคืนก็นอนด้วยกันมาเลยเห่าทำไมนะ กลัวเห่าทำไม ฮะ เห่าทำไมอ่ะ เห่าใคร เออ เห่ามันทำไมแม็กอ่ะ ฮะ อ่าหอมทิ้งหอมทิ้งรักแม่หอมก่อนหอมแม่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 ก่อน อ่า กดตะกร้านะคะรู้เรื่องค่ะ อ๋อ ไปช่วยขายปลาหน่อย ช่วยแม่ผมสั่งปลาหน่อยครับกดตะกร้าได้เลยปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานสวัสดีค่ะได้รับปลาแล้วขอบคุณค่ะอย่าลืมรีวิวให้ด้วยนะคะอ่ะไปไปอยู่ข้างล่างไป ไปแม่ขายของก่อนไป ไปนอนเลยไป ไปนอนเข้าใต้นี่ไปนอนเลยไป เออไป เลี้ยงปอมเหมือนเราเลยเพิ่งรู้ใช่ ดิฉันเลี้ยงสองพันถ้าดิฉันเลี้ยงก็คือเลี้ยง ปอมกับเลี้ยงชิวาว่าเพราะมันเป็นหมาพันธุ์เล็ก หมาที่แบบว่าฉลาดแสนรู้รักเจ้าของ ก็คือปอมชิวาว่า หมาพวกนี้เราเลี้ยงในบ้านได้ไงมันตัวมันตัวเล็ก เลี้ยงในบ้านได้ถ้าอยากเลี้ยงหมาตัวใหญ่เหมือนกันแต่มันไม่มีที่ มันไม่มีที่ค่ะเดี๋ยวไปอยู่บ้านใหม่ก่อนอาจจะเลี้ยง แต่กลัวแบบทำใจไม่ได้แบบมันไปขุดแล้วมันไปขุดต้นมงต้นไม้อะไรเงี้ย <laughs> ทำใจไม่ได้ บางคนชอบปลูกต้นไม้ด้วย เดี๋ยวมันไปขุดต้นไม้ทำใจไม่ได้ กดตะกร้านะคะกดตะกร้าเลยสามร้อยสี่สิบสี่ขึ้นฮอตสามร้อยสี่สิบสี่แล้วนะ ใครใจดีกดตะกร้าเลยค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย ท่าน จอนไปจอนมาผุบผุบโผล่โผล่กันอยู่นั่นแหละ ผุบผุบโผล่โผล่กันอยู่นั่นแหละแต่ตะกร้าไม่ยอมกดกันไหนๆก็หลงเข้ามาแล้วก็อุดหนุนสักถุงหนึ่งแพ็คหนึ่งแปดสิบบ้านแล้วค่ะ แปดสิบบ้านแล้วแปดสิบบ้านแล้ว อุดหนุนหน่อย อีกยี่สิบบ้านไปคุณแม่ยี่สิบบ้านไปยี่สิบบ้านขอยี่สิบท่านมาขอหนึ่งร้อยบ้านก่อนเดี๋ยวลงไลฟ์ไปรีวิวปลาก่อนไปทานปลารีวิวก่อนอ่ะไป เขาสั่งแล้วนะขอบพระคุณค่ะ ยี่สิบบ้านค่ะคุณแม่ยี่สิบบ้านสุดท้ายไป ตอนนี้แปดสิบบ้านแล้วขอยี่สิบบ้านสุดท้ายให้ได้หนึ่งร้อยออเดอร์ไป แล้วเดี๋ยวว่ากันที่เหลือเดี๋ยวว่ากันอ่ะขอตอนนี้ก่อนเลย พี่แพรรี่ขออนุญาตถามปลาอินทรี เลี้ยงเองหรือมา ปลาอินทรีมันเลี้ยงไม่ได้มันไม่ใช่ปลาเลี้ยงมันต้องเป็นปลาจากมันอยู่ทะเลน้ำลึก ปลาอินทรีไม่มีปลาเลี้ยงค่ะปลาธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากได้สมุดพี่แพรรี่สมุดอันไหนคะ แปดสิบเอ็ดบ้านแล้วจ้าเหลืออีกสิบเก้าบ้านจ้าสิบเก้าบ้านสิบเก้าบ้านกดตะกร้าเลย สิบเก้าบ้านมาเลยสิบเก้าบ้าน อ๋อหนังสือไม่ได้จำหน่ายแล้วค่ะ สิบเก้าบ้านสี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะหนึ่งแพ็คสี่ร้อยกรัมหนึ่งแพ็คสี่ร้อยกรัมสนใจกดตะกร้าได้เลย หนึ่งแพ็คสี่ร้อยกรัมสนใจกดตะกร้าได้เลย ใจดีกดตะกร้าใจดีกดตะกร้านะคะ ใจดีกดตะกร้าได้เลย ปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทาน ปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานสนใจกดตะกร้าและชำระเงิน แปดสิบสามบ้านแล้วค่ะขออีกสิบเจ็ดบ้านนะคะ ขออีกสิบเจ็ดบ้านค่ะ สิบเจ็ดบ้านสิบเจ็ดบ้าน เท่านั้นพอ สิบเจ็ดบ้านเท่านั้นพอ ปลาอินทรีแดดเดียวนะคะทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทาน ไป ใจดีกดตะกร้าเลยแปดร้อยท่านสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีแปดร้อยท่านนะคะ ใจดีกดตะกร้าได้เลย แม่หนูสั่งมาแล้วกินแล้ว confirm อร่อยนี่เลิศ แปดสิบสี่บ้านแล้วค่ะอีกสิบหกบ้านเออเอา ดูซิมันจะได้ไหมร้อยบ้านเนี่ยเอาก่อนลงไลฟ์ดูที่ร้อยบ้านได้ไม่ได้เอามาดูกัน ร้อยบ้านได้ไม่ได้มาดูกัน เออแค่นี้แหละให้มันรู้ๆกันไป อืม กดตะกร้าได้เลยนะคะอ่าอ่าอ่า แปดสิบหกบ้านแล้วแปดสิบหกบ้านแล้ว สิบสี่บ้านเอง ขอจอขอใจให้บ้างนะคะเนี่ยจะแสนจะแสนใจแล้ว ทุกคนจ๋าจะแสนใจแล้วนะจ๊ะสั่งแล้วค่ะสองแพ็คขอบคุณพี่ติ๊กนะคะเออพึ่งคนพึ่งธรรม นี่คำพูดอาจารย์เบียร์เนี่ยพึ่งคนพึ่งธรรม อัตตะทีปาธรรมะทีปามีตนเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นที่พึ่ง พึ่งตนน่ะสบายสบายใจที่สุด พึ่งตน พึ่งตนแล้วก็พึ่งธรรมไม่มีผิดหวัง อืมมีธรรมอยู่ในตนแล้วก็พึ่งตนที่มีธรรมนั่นแหละชีวิต คือเอาธรรมมาใส่ในตัวในตนก่อน เอาธรรมมาใส่ในตัวในตนเอาหลักปฏิบัติที่มันถูกต้องถูกทาง ไม่ผิดไม่เพี้ยน มาไว้ในตัวในตนในตัวในตนก็คือในจิตใจของตนนั่นแหละ แล้วก็ปฏิบัติตามนั้นพอปฏิบัติแล้วมันเกิดผลที่เห็นได้จริง และชีวิตมันดีขึ้นเราก็ยึดหลักอันนั้นแหละยึดตนอันนั้นแหละที่มีธรรมนั่นแหละ แล้วก็เดินไปข้างหน้าเอาชีวิตเดินไปข้างหน้า นะด้วยตนที่มีธรรมเป็นที่พึ่ง แค่นี้พอชีวิตอ่ะไม่ต้องไปพึ่งอะไร เยอะแยะมากมายดิฉันเห็นข่าวนั้นโอ้ยคนไปไหว้หินอีหินพญานาคนั่นน่ะอีหินเกล็ดพญานาคนั่นน่ะ มันมีชื่อเรียกทางวิทยาศาสตร์ มันเป็นความสวยงามตามธรรมชาติธรรมชาติมันรังสรรค์ขึ้นมา โอ้โหคนไทย คนคนไทยเป็นสังคมที่อยู่ด้วยความเชื่อไม่อยู่ด้วยความรู้เลยโอ้โหเอาธูปเอาเทียนเอาน้ำแดงไปไหว้หินกันใหญ่เลย อืม creator creator เต็มเลย <laughs> จะบ้าตายเออเอาอันเนี้ยมันไม่พึ่งตนไม่พึ่งธรรมแล้วมันจะไปได้อะไรมันก็ไม่ได้อะไรหรอกชีวิตมันก็วนแต่ละวนอยู่แต่ความทุกข์แบบเดิมๆอ่ะก็ทุกข์เหมือนเดิมทุกข์เท่าเดิม มันไม่เรียนรู้ที่จะ บำบัดทุกข์ให้ตัวเองอ่ะ คนเรามันต้องบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ตัวเองได้ มีความทุกข์ก็ต้องแก้ไขด้วยตัวเองได้ไม่ใช่ไปกราบไหว้อ้อนวอนกันอยู่มันไม่ได้หรอก จนอยากหนีจากความจนอยากไปให้พ้นจากความจนมันก็ต้องตั้งหลัก มันก็ต้องตั้งหลักหาหลัก เอาชีวิตมาพิจารณาดูว่าตอนนี้ปัญหามันอยู่ตรงจุดไหนเอ๊ะเราทำไมมันไม่จนเอ้ยมันมันมันไม่รวยสักที มันไม่รวยสักทีรวยในความหมายเนี่ยอาจจะไม่ได้แปลว่ามีเงินเป็นแสนเป็นล้านนะรวยก็คือแบบ มีอยู่มีกินแบบที่มันคล่องมือมากขึ้น เออไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินใครเริ่มมีเงินเก็บ เนี่ยมันต้องไปตาม step นี้ก่อนคนมันมองผิด step ง่ายมันเห็นคนอื่นรวยมันอยากรวยแบบเขา เนี่ยเป็นร้อยล้านพันล้าน มันจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะมันเป็นเรื่องเพ้อฝันเพ้อเจ้อมันเป็นไปไม่ได้หรอก คนเรามันต้องชีวิตมันต้องค่อยๆไปทีละก้าวทีละก้าว ถ้ามีหนี้สินก็ต้องก็ต้องจัดการหนี้สินให้มันหมดก่อน ใช้หนี้ให้มันหมดพอคนเรามันไม่มีหนี้มีสินแล้วมันทำมาหากินแล้วมันก็จะมีเงินเก็บ อะไรที่มันเป็นเรื่องแบบใช้สอยเกินความจำเป็นที่เราตัดมันออกไปได้ตัดมันออกไปมันจึงจะเป็นทางแห่งการมีอยู่มีกินได้มันก็ต้องทำแต่มันไม่คิดแบบนี้ไม่ทำแบบนี้มันไม่ค่อยเป็นค่อยไปแบบนี้ มันก็ไม่มีทางที่ชีวิตมันจะไปพ้นจากจุดที่มันเป็นอยู่ได้หรอกมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าคุณคิด คุณคิดคุณมองไม่เป็นระบบไม่ทำเป็นระบบมันไม่มีทางได้หรอก ไม่มีทางได้หรอกไม่ได้สอนใครนะแต่ความจริงมันคือแบบนี้ ความจริงมันคือแบบนี้ ไม่ใช่แบบหาเงินหาเงินมาได้เอาแล้ว ลงทุนแต่กับอะไรอ่ะ เสี่ยงโชคอย่างเงี้ยเอาเงินที่หาได้ไปลงทุนกับการเสี่ยงโชคหมด แล้วก็ หมดเงินสิ้นเดือนมาก็หน้าห้อยละห้อยละห้อยเหมือนเดิม ก็ไม่ทำมาหาเก็บไงทำมาหาเสี่ยงโชคชาติหน้าบ่ายๆจะรวย ทำไปเถอะขยันไปเถอะชาติหน้าบ่ายๆเดี๋ยวมึงก็รวย <laughs> จริงๆ ก็จริงๆอ่ะคนจะรวยมันต้องทำมาหาเก็บเก็บมารวยแน่ค่อยๆเก็บมันก็จะรวย มีเงินฝากในบัญชีสิ มีเงินฝากในบัญชีสิ หรือในกระปุกออมสินน่ะฝากไว้สิ หากระปุกออมสินมาสักอันหนึ่งที่มันแกะตูดไม่ได้อ่ะ ที่มันต้องใส่ให้เต็มแล้วมันก็แป้งฝุ่นพ่อมึงสิ แป้งฝุ่นพ่อมึงสิกูเหมือนแป้งฝุ่นตรงไหน มึงอ่านชื่อช่องกูสิชื่อช่องอะไรเนี่ยแพรรี่ พ่อหน้าหน้ากูเหมือนพ่อมึงก็ว่าไปอย่างนะนี่ไม่น่าจะเหมือนพ่อมึงนะ อืมดูให้ดีดูเนี่ยชื่อช่องเขาก็มีมึงก็อ่านดูให้ดี ชื่อช่องเขาก็มีมึงก็อ่านดูให้ดี ชื่อช่องเขาอ่านว่าอะไร เอออ่านให้มันถูก กดตะกร้าเก้าสิบบ้านแล้วอีกสิบบ้านแล้ว กำลังจะพูดธรรมะอยู่ลืมเลยเมื่อกี้เนี่ย กำลังจะพูดธรรมะอยู่ถึงไหนแล้วไม่รู้ลืมไปเลย <laughs> ใจเย็นๆโยมไม่ได้ใจร้อนค่ะมันเป็นสไตล์การพูดปกติ กูดูมีสติมากกว่ามึงอีกมึงอย่ามาบอกว่ากูใจเย็นๆสภาพมึงกับสภาพกูเนี่ย กูดูมีสติมากกว่ามึงอีกค่ะเอาดีๆ อืมมันเป็นสไตล์กูด่ากูก็ด่าไปแค่นั้นแหละ กูก็ด่ามันไปอย่างนั้นแหละมันเป็นสไตล์เนี่ยพอด่าคนปุ๊บคนขึ้นเลยเนี่ยพันสองขายของคนดูสองร้อย เออ วันก่อนออกโหนกระแสเบียร์กับเพชรบดีมานึกถึงคำว่าไอ้หนูแพรรี่เอออ้าวกดตะกร้าเลย พันสองแล้วไปไม่มีละไอ้หนูแพรลงแพรรี่ไม่มีในไลน์นี้ค่ะมีแต่ปลาอินเซ กดตะกร้าเลยค่ะมาเร็ว อีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึงกดตะกร้าค่ะเนี่ยขึ้นฮอตสามร้อยแปดสิบหกแล้วค่ะ อย่าไปอะไรมากโซเชียลน่ะอืม อย่าไปอะไรมาก อย่าไปอะไรกับมันมากค่ะโซเชียลโซใจอืมนะ ใช้เล่นมันก็ให้มันได้ประโยชน์เนี่ยขายของได้ตังค์ ใช้โซเชียลหาตังค์ค่ะทุกวันนี้ เล่นไปให้มันเปลืองค่าอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวไม่เอาหรอกสั่งมาสองถุงคือดีมากขอบพระคุณค่ะคุณน้ำฝน ขอบพระคุณค่ะนี่เนี่ยสั่งมาสองถุงคือดีมาก ขายของดีให้กินก็ไม่ค่อยจะกินกัน กดตะกร้านะคะปลา กินสั่งปลาได้กินปลาแน่นอนสั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งทันทีนะคะ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งทันที กาแฟยามบ่ายไหมล่ะ อืมเก้าสิบเจ็ดคนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้อีกสามบ้านค่ะ อีกสามบ้านค่ะอีกสามบ้านกทมหนึ่งถึงสองกทมหนึ่งถึงสองวันค่ะแพงไหมแพงหรือไม่แพงเนี่ยต้องดูความคุ้มค่าคุ้มค่ากับดูเงินในกระเป๋าค่ะ ดูสองอย่างเลยอันนี้พูดแบบจริงจังเวลาเราจะไปซื้อของนะดูว่ามันแพงหรือไม่แพงถ้าสมมติเป็นดิฉันดิฉันเป็นลูกค้านะเวลาดิฉันจะซื้ออะไรเนี่ยดิฉันจะดูสองอย่างคือ หนึ่งดูเงินในกระเป๋าเราดูงบก่อนว่าเราสมมติเรามีงบสำหรับการซื้ออะไรกินเนี่ยเอาวันหนึ่งไม่รู้แหละคุณก็ตั้งงบไว้วันหนึ่งไม่เกินสองร้อย สามร้อยหรือสี่ร้อย ห้าร้อยคุณก็ต้องตั้งงบไว้แล้วก็ดูเงินในกระเป๋าคุณว่าคุณมีกำลังที่จะซื้อหรือเปล่า แต่ถ้าคุณดูเงินในกระเป๋าแล้วคุณรู้สึกว่าของกินที่คุณจะต้องจ่ายเงินซื้อสี่ห้าร้อยเนี่ยมันแพงไปมันไม่ได้มันเกินงบก็แสดงว่าอันนั้นแพงแล้ว แพงอันนี้พูดตรงๆเลยแพงซื้อไม่ได้ ก็ต้องไปหาซื้ออะไรที่มันมันสบายกับเงินในกระเป๋าเรา ข้าวถุงแกงถุงอ่ะอันนี้พูดแบบพูดแบบจริงจังนะก็ต้องกินข้าวถุงแกงถุงไปก่อนประหยัดไปถ้ามันถ้าซื้อแล้วมันเกินงบในกระเป๋ามันไม่สบายกระเป๋า กับอันที่สองถึงมีงบถึงมีเงินเยอะ แต่เวลาจะซื้ออะไรก็ต้องดูว่าอ่ะขายราคานี้ กับสินค้าที่ได้มาคุ้มไหม อ่ะเหมือนจะซื้อปลาอินทรีดิฉันคุณก็ไปคำนวณเอาว่าสี่ร้อยบาทเนี่ย สี่ร้อยบาทที่คุณจ่ายไปเนี่ยได้ปลาอินทรีไปสี่ชิ้นสี่ร้อยกรัมเนี่ย มันโอเคหรือเปล่าเอาไปเทียบดูก็ได้อ่ะถ้าสมมติว่าเคยเป็นคนที่ทานปลาอะไรอย่างนี้อยู่ปกติแล้วก็ไปดูอ่ะราคาปกติปลาที่เขาขายในตลาดปลาอินทรีเนี่ยนะแดดเดียวเขาขายชิ้นเท่าไหร่ในร้านอาหารเขาขายเท่าไหร่ของแพรรี่มันขายเท่าไหร่เออซื้อของแพรรี่แพงกว่าเท่าไหร่ ร้านอื่นถูกกว่าเท่าไหร่รสชาติเป็นแบบไหน มันต้องดูหลายอย่างนะความคุ้มค่านอกจากจำนวนชิ้นคุณภาพแล้ว รสชาติดีไหม ตรงปกไม่ตรงปกก็ว่าไปเนี่ยแพงไม่แพงก็ต้องดูกันแบบนี้แหละถ้าเวลาเราจะสั่งของนะอันนี้พูดในฐานะว่าถ้าเป็นดิฉันนะเวลาดิฉันซื้อของดิฉันก็จะ ก็จะ ดูแบบนี้แหละประเมินแบบนี้แต่สำหรับดิฉันเนาะถ้าสมมติแบบดิฉันเป็นคนที่ทำมาหากินได้ พอมีพอพอมีเงินพอมีเงินที่จะซื้ออะไรกินในราคาที่มันสูงได้ดิฉันจะไม่ค่อยติดปัญหาเรื่องที่ราคาเท่าไหร่นะแต่ว่าต้องอร่อย แต่ถ้าจ่ายแพงแล้วไม่อร่อยก็ครั้งเดียวพอจบไม่กินอีกก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน ในมุมนึงอ่ะวันนึงวันนี้เราเป็นแม่ค้า ตอนนี้เราเป็นแม่ค้าเราขายของเราแต่เวลาเราไปซื้อของคนอื่นเราก็อยู่ในฐานะลูกค้าเหมือนกันเราไม่ใช่เป็นแม่ค้าตลอดเวลานี่ ใช่ไหมล่ะดิฉันขายปลาแต่ดิฉันก็ต้องกินอย่างอื่นนะดิฉันจะขายปลาแล้วกินแต่ปลาทุกวันมันก็ใช่เรื่องไหมดิฉันอาจจะขายปลาไปกิน อะไรอ่ะเหมือนเนี่ยดิฉันชอบไปกินชอบไปกินส้มตำอย่างเงี้ยขายปลาไปซื้อส้มตำขายปลาไปซื้อยำอย่างเงี้ยดิฉันก็ต้องดูเหมือนกันเอาร้านเนี้ยอร่อยถ้าอร่อยก็ไปบ่อยหน่อย ถึงราคาจะแบบนิดนึงแต่ถ้ามันอร่อยคุ้มรู้สึกว่าคุ้มอร่อยรสชาติดีก็ไป อย่างเงี้ย แต่ถ้าแพงแต่ไม่อร่อยก็ไม่ไปก็ครั้งเดียวก็อุดหนุนครั้งเดียว เออ สรุปว่าแพงสสรุปว่าแพงก็แล้วแต่ความโง่ที่มึงจะคิดนะคะถ้ากูพูดขนาดนี้แล้วมึงยังไม่เข้าใจก็สุดแล้วแต่สติปัญญา ที่มันมีในสมองของมึงอะค่ะก็สุดแล้วแต่มึงจะคิดนะคะแต่อธิบายขนาดนี้แล้วยังไม่สามารถแบบมีสติปัญญาในการจะขบคิดตามได้ก็สุดแล้วแต่สติปัญญาในหัวสมองของมึงอะค่ะอืมสวัสดีครับรูปหล่อวันนี้ขอบคุณค่ะกดตะกร้าเลย กดตะกร้าเลยอ่ะหนึ่งร้อยคนได้ซื้อสินค้าจาก จากไลน์นี้และอ่ะหนึ่งร้อยคนที่ซื้อเขารู้สึกว่าไม่แพงเขาก็ซื้อแต่นั้นเป็นเรื่องของมึงและค่ะมึงจะซื้อหรือไม่ซื้อก็เงินในกระเป๋ามึงค่ะของซื้อของขายไม่ได้บังคับกันนะคะ ไม่ได้บังคับค่ะ ไม่สามารถบังคับได้ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจ แฟร์ๆคุณจ่ายเงินให้ดิฉันคุณก็เอา ปลาไปทานได้เลย ดิฉันก็ส่งปลาไปให้คุ้มไม่คุ้มถ้าซื้อไปแล้วไม่อร่อยไม่คุ้มค่าก็อุดหนุนดิฉันครั้งเดียวแต่ถ้าซื้อไปแล้วกินแล้วอร่อยก็มาอุดหนุนอีกมันก็มีแค่นี้แหละ ของซื้อของขายไม่มีมากกว่านี้ค่ะ ดิฉันขายของตามฤดูกาลนะคะดิฉันเป็นคนขายของตามฤดูกาล นะคะไม่ได้ขายอย่างนี้ทั้งปีทั้งชาตินะเดี๋ยวหมดฤดูปลาดิฉันก็หมุนไปขายทุเรียนอีกแล้ว ขายทุเรียนขายน้ำพริกขายอะไรก็ว่ากันไปลองสั่งไปทานดูก่อนนะคะกินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากนี่การันตีโดยคุณพี่ท่านนี้ กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากหนึ่งร้อยบ้านแล้วนะคะปลาใครจะสั่งอีกเร็วคุณแม่ กดตะกร้าได้เลยกดตะกร้าได้เลยเหลือแค่ห้าสิบบ้านสุดท้ายนะเพราะว่าขายได้ร้อยห้าสิบบ้านเท่านั้นนะถ้าพี่อยากสั่งสั่งกันเลยพี่อยากกดกดเลยนะคะปลาอินทรีแดดเดียวทอดเสร็จสำเร็จรูปค่ะขึ้นฮอตสี่ร้อยสิบสองแล้ว กินกับข้าวต้มค่ะอร่อยแต่บอกก่อนนะคะว่าปลาไม่ใช่ปลาเค็มไม่ใช่อินทรีเค็มไม่ใช่อินทรีดองเกลือหมักเกลือไม่ใช่นะคะเป็นปลาอินทรีแดดเดียวคือปลาสดจากทะเลมาทำเป็นปลาแดดเดียวทอดสามารถทานเล่นได้สามารถเอาไปปรุงเอาเอาไปใช่ไหมสามารถเอาไปประกอบเป็นเมนูอาหารได้หลายอย่างเอาไปใส่แกงส้มได้แกงกะทิได้ได้หมดเลยเพราะเนื้อปลามันไม่ได้เค็ม มันไม่ได้เค็มมันไม่ใช่ปลาเค็ม นะคะทานเล่นได้ทานอะไรได้อร่อยค่ะไม่เค็มนะขอบคุณขอบคุณคุณพี่หนุ่ยนะคะเออ เอาไปกินกับน้ำพริก อาจารย์เบียร์ได้ เท่านั้นแหละบอกแค่นั้นเลยเหมาะสำหรับใครที่มีแบบพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ระบบย่อยไม่ดีฟันไม่ดีนะคะเขาจะชอบมาก เป็นเมนูที่มีลูกค้าสั่งไปให้แบบคนในครอบครัวเยอะมากนะ แล้วก็มีแต่คนแบบติดใจมีแต่คนบอกว่าคุณแพรรี่ส่งส่งปลาไปให้แม่แล้วนะคะแม่บอกว่าอร่อยมาก อืม หนึ่งแพ็คน้ำหนักสี่ร้อยกรัมค่ะกี่วันส่งสั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งทันทีสั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งทันทีสนใจกดตะกร้าและชำระเงิน สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งทันทีสนใจกดตะกร้าและชำระเงินสวัสดี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ท่านค่ะฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยกดติดตามช่องนี้ก่อนทุกคน